สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปาย เช้าวันอาทิตย์ ตอนนี้ 8 โมง 9 โมงแล้วล่ะค่ะ บรรยากาศเป็นตาเบื่อ เป็นตาเบื่อพี่น้อง เข้าหน้าหนาวแล้วเด้ เอ้ย เข้าหน้าร้อนแล้วเด้ เข้าหน้าร้อนแล้วพี่น้อง แต่เบิ่งอากาศเถอะ น่าเบื่อแฮง ผักเผือกอีนางนี่ เบิ่งนะพี่น้อง <laughs> ปล่อยถิ่มเลย บ่ได้ออกไปเก็บเลย หนาวค่ะ โอ้ย บรรยากาศรอบบ้าน ดีนะได้ห้องกระจกก็ยังได้พอออกมาข้างนอกอยู่ ออกมาข้างนอก ถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่ง วันอาทิตย์ น่าเบื่อ น่าเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ย ขอใส่คำนี้ซะ หน้าร้อนเด้เนี่ย หนาว ฝน ลม ครึ้ม พุ้นน่ะ ครึ้มมาอีกแล้วพุ้นน่ะ โอ้ย คนก็บ่สำบายกันหลายพี่น้อง ขอนั่งก่อน ขอจ่มให้พี่น้องฟังก่อน อีนางนี่บ่สำบายมาเป็นอาทิตย์แล้วเด้ ขอโทษขออภัยสภาพยุ่งเหยิงแหน่จักหน่อย เพิ่งตื่นมาพี่น้อง เพิ่งตื่นมา ตอนแรกวางแผนกันว่าสิไปกูน สิไปขัดรากทำความสะอาดกูนแล้วก็สิขาย ไปไสบ่ได้พี่น้อง ป่วย อีนางเจ็บคอ เจ็บคอ กินอิหยังก็บ่แซ่บ เอ้ย บ่แม่น กินอิหยังก็ยาก แต่ว่าก็ได้รสชาติอยู่หน่อยๆ แต่ก็บ่ได้รสชาติทั้งเบิดนะ เป็นตั้งแต่วันจันทร์ วันจันทร์นี่ตื่นนอนมาเจ็บคอก่อนเลย ตื่นนอนมาเจ็บคอก่อน เอาไปเอามาเริ่มรู้สึกโตลมๆ แต่ก็ไปเฮ็ดงานเด้พี่น้องค่ะ เพราะว่าอีนางเพิ่งลาหยุดลาป่วยไปเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว 2 มื้อ ก็ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานสองที่นำนะ เฮ็ดงานทำความสะอาด แล้วก็ไปต่อร้านอาหาร แล้วก็ขับรถกลับมา โอ้ย แทบบ่ไหวพี่น้อง ก็พอกลับมาวันจันทร์กลับมานอนหนาว หนาวแบบหนาว แต่ว่าโตร้อน เพราะว่าโตร้อนขึ้น โตร้อนขึ้น หนาวสั่น ใส่ผ้าห่มผืนหนาสองผืน เอาบ่อยู่ หนาวสั่นอยู่ซั่นน่ะ หนาวสั่น โอ้ย ไข้ขึ้น คิดว่ามื้ออื่นคงสิบ่ได้ไปเฮ็ดงาน คงสิได้ลางานอีกซะบ่ ว่าซั่นเด้ หนาวสั่น ตกมากลางดึกร้อนบัดทีนี้ ร้อนก็ถีบผ้าห่มออกผืนหนึ่งก็จะเหลือผืนหนึ่ง ถอดเสื้อนอนพร้อม เหงื่อแตกพลั่กๆ พี่น้อง พอตื่นเช้ามา โตร้อนลดลง โตร้อนลดลง ปวดเมื่อยโตลดลง แต่ว่าคอก็ยังเจ็บอยู่ คอเจ็บมาตลอด เจ็บมาซุมื้อ กินอิหยังบ่ได้ กินไปก็เจ็บคอ น้ำหนักลดไป 5 กิโล <laughs> จากวันอาทิตย์อีนางบอก จากวันอาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้วพู้นน่ะนะ อีนางบอกพี่ๆน้องๆว่าน้ำหนักอีนาง 75 แม่นบ่ พอมาทุกมื้อนี่เหลือ 70 กิโลพี่น้อง น้ำหนักลงไป 5 กิโล ถามว่า เออ มันก็ดีเนาะว่ะ แต่ว่าป่วยบ่อยมันก็บ่ดีเด้อพี่น้อง จนตอนนี้นี่วันอาทิตย์อะเจ็บคออยู่ ยังบ่เซาอยู่ เจ็บคอยังบ่เซาอยู่ อีนางคิดว่าอีนางไปติดมาจากหมู่ เพราะว่าอีนางเข้าไปเอาอันแลงวันอาทิตย์น่ะ ก่อนเลิกงาน ก่อนเข้าบ้าน อีนางแวะไปเอาขนมจีนบ้านลาว หลังจากนั้นมาอีนางก็เป็น ป่วย นี่กินยาทิฟฟี่ไปนะเนี่ย กินยา ได้ยาทิฟฟี่มาแล้ว ซื้อยาทิฟฟี่มา สั่งพี่เขาตั้งแต่วันจันทร์ เพิ่งได้มาวันพฤหัสก็กินอยู่ แต่ก็ยังบ่ทันเซาพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็เงียบสงบจ้ะ <laughs> บรรยากาศนี้นางบ่อยากออก บ่อยากย่างก้าวขาออกไปข้างนอกเลยพี่น้อง หนาว แล้วมื้อนี้หาเฮ็ดอิหยังร้อนๆกิน แต่ว่าอีนางหุงข้าวไว้แล้ว หุงข้าวแต่ก็บ่รู้ว่าสิกินอิหยัง อีนางมีน่องไก่อยู่ สงสัยคงสิทอดน่องไก่กินกับข้าว แต่ก็อยากซดน้ำร้อนๆน่ะนะ อันมันโล่งๆคอพี่น้อง <coughs> เมื่อวานนี่นอนเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้อง เออ นอนเบิดมื้อเบิดเว็นอีหลีเด้ นอน โอ้ นอนตั้งแต่อีนางรู้สึกว่าอีนางบ่ได้นอนแบบนี้นี่มาโดนแล้วเด้ <laughs> บ่ได้นอนแบบนี้มาโดนแล้ว เมื่อวานนี้นอนเบิดมื้อเบิดเว็นอีหลี เออ นอนมันเมื่อยมันเพลียพี่น้อง มันบ่สำบายนำเนาะค่ะ คลิปนี้มาทักทายพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ มาให้เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย คิดฮอดเมืองไทยพี่น้อง แต่ก็ยังกลับบ่ได้ นับ คิดไปคิดมาปีนี้ก็คงสิบ่ได้กลับ <laughs> เฮ็ดงานก่อน ปีนี้คงสิบ่ได้กลับ เพราะว่าเฮ็ดงานก่อนพี่น้องค่ะ เบิ่งเถาะ โอ้ย อากาศมา สุดยอด เป็นตาเบื่อ <laughs> นี่แหละพี่น้องชีวิตเมืองนอกนะคะเนาะ ค่ะ อีนางก็มาทักทายพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ มาทักทายเช้าวันอาทิตย์ จั่งใดก็ คันมื้อนี้อีนางมีแฮงก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เสียงก็ <coughs> ขนาดเว้าแค่นี้ก็เมื่อยเด้อพี่น้อง เว้าแค่นี้ก็เมื่อย แค่นี้ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ